โอ้ยืนอย่างเท่เลยยืนทำอะไรจ๊ะ
วันนี้ผมจะมาหมุนเจ้าอ้วน
อ้าวทำอะไรให้เพื่อนอ่ะ
ไม่รู้
อ่ะไม่รู้อย่างเดียวเลย เดี๋ยวมาดูฉากแรกกัน
ผมบอกให้ทำมวยให้เสร็จตั้งแต่เมื่อวานวันนี้จะได้ไม่มา เจ้านี่มันรู้จักสำนึก
ผมไม่ไปหรอกน้ำลึก
บ่นแต่เช้าเลยนะติน
เขาไม่สำนึกด้วยเนี่ย
ผมสำนึกนะดูหน้าผมสิ
แล้วถ้าเจอปลาฉลามกับชายตินทำยังไง
ผมอันดับแรกนะอ่ะอันนี้ปลาฉลามผมดันชายไว้ก่อนดันเสร็จปุ๊บผมผลักแล้วผมวิ่งหนีไปเลย
อ้าวให้ฉลามกินให้ฉลามกินชาย
ใช่
คุณน่ะไม่เครียดแต่ผมมาเครียด
เครียดเรื่องอะไร
โอ้ยคุณไม่ช่วยอะไรเลยไง
อ้าวแต่อย่างน้อยผมมาเป็นเพื่อนนะ
ตอนนี้คือคุณโลลองทำอะไรครับ
กลางโต๊ะสิคะคุณไม่เห็นหรือไง
คงผอม เจ้าโลฉันขอเอาเนี้ยติดหน้าทีวีแกได้ไหมอะขี้เกียจถือ
แกจะเอาอันนี้ไปติดไว้หน้าทีวีฉัน
ใช่
โอ้สมอง
สมองดี
ช่วงเนี้ยนะฉันออกกำลังกายบ่อยหัวเริ่มเหม็นแล้วต้องไปที่ร้านสระผม
แหมแกสระเองก็ได้ค่ะ
ออกกำลังกายบ่อยหรือว่ากินบ่อยครับ
ออกกำลังกายสิคะ ดูปากของฉันนะ
เริ่ม
ดูปากของฉันนะพอดีฉันเพิ่งไปทำเล็บมาแบบเนี่ยเดี๋ยวสระไปแล้วเล็บมันหลุด
ไหนดูสิ โอ้โหดำปีทำสีดำมาเหรอ
โอ๊ย
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่วะสองตัว อะฉุย ฉุยเอ้ยกินเลยวะ
เจ้าโลไม่สระผม
ว่าแล้วเฉียวกลิ่นถังขยะเน่า
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่วะสองเดือ กินอะไรวะ
เจ้าโลมันไม่สระผม
โอ้ยมาแล้ว
กินเหมือนถังขยะเน่าอ่ะ
แล้วโลใครตากปลาเค็มแถวนี้อะ แกตากปลาเค็มไว้บนหัวเหรอ
โลใครตากปลาเค็มไว้แถวนี้อ่ะ โอ้ยลี่แกตากปลาเค็มไว้บนหัวเหรอ
เนี่ยมันก็ไม่ได้สระผมเหมือนกัน
แกรู้ได้ไง
โอ้ยแล้วไม่งั้นน่ะมันจะมีกลิ่นปลาเค็มบนหัวแกเหรอ พูดกับแกอ่ะไม่รู้เรื่องหรอกไปรีบไปหามะม่วงกินกัน
ไม่ฉันจะกินปลาสลิด
โอ้ยไป
เริ่ม
ถ้าวันนี้ไม่ถึง 2,000 ทีไม่มีเลิกรา
เจ้าโหลแกทำอะไรอ่ะรีดผ้าเหรอ
โอ้โห นี่มันใช่เตารีดที่ไหนล่ะเดี๋ยวฉันก็รีดหน้าแกเนี่ย
โอ้ยเมื่อกี้ฉันเดินผ่านแพรรี่กับปุกกี้มา มันบอกว่าแกไม่ได้สระผมเหรอ
โอ้สองคนนั้นชอบบูบี้เพื่อนอ่ะ
ประมาณนี้นะ ไม่ได้การและ
ทำไมแกจะเป็นน้ำตกเหรอ
ไม่ใช่การนะจ๊ะบุรี
การจะนะ
นั่นแหละ
ไม่ได้การละ
ทำไมแกจะไปเที่ยวน้ำตรวจเหรอ
ไม่ใช่การนะจ๊ะบุรี
กาญจนะ
เออนั่นแหละเพื่อนหัวเหม็นหนูนิดต้องช่วย
ที่รีสอร์ทแอนด์สปา
สวัสดีครับคุณมาห้องคุณแล้วเหรอ
อ้าวใช่สิคะวันนี้ดักกี้จะมาเปิดรีสอร์ท and สปาให้เพื่อนๆผมหอมกันค่ะ
ไว้ใจได้ปะเนี่ย
อีกทีสิ อีกทีสิได้ไหมอีกป่า
แน่นอน อะไรนะคะ
รีสอร์ทแอนด์สปา
รีสอร์ท and สปา
เริ่ม
<laughs> ร้านพี่อ้วนบริการทุกอย่าง
เริ่ม
เจ้าอ้วนของที่พี่นิดให้เตรียมอ่ะพร้อมปะ
นี่
เฮ้ยมีแค่นี้เหรอ
มีแค่นี้ช่างสระผมมีแค่นี้นะ
หาไม่ได้นะสิอุ้ยกาก
คุณว่าใครนะ น้องราโมโลมาเอาได้ป่ะผมให้มันหน่อยสิเดี๋ยวครับได้ครับ
เขาชื่ออะไรนะเขาเตียนนะ
ราโม โลมานะ
อ้วนแล้วเมื่อกี้แกคุยกับใครอ่ะ
น้องราโมไง
อ๋องั้นวันเนี้ยน้องลาโมมาเป็นลูกมือของพี่นิดหน่อยนะ
เออได้ ใช่วันนี้ดังมีการแสดงแบบชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำสดชื่น
จริงเหรอ ชอบเลยไงชอบ
ไป
ดักซาลอน
โอ้
มีใครอยากเข้าซารอนของดักกี้ไหมคะ
นอกจากจะเป็นผู้กำกับและนักแสดงแล้วก็เป็นคนจัดฉากด้วย
มา
โอเค
เออโอเคเลยนะ
คือไหมคะคือไหม
เฮ้ยดักให้ฉันมาที่ห้องทำอะไรเนี่ยจะเล่นของเล่น
แกไม่รู้จักดักซาลอนเหรอ
แกนี่นะดักซาลอน ฉันรู้แต่ดักซาเลอร์
<laughs> ทุกอย่างพร้อมแล้วผู้ช่วยปุกกี้ก็พร้อมแล้ว
ดักแกให้ฉันมาทำอะไรอ่ะฉันจะเล่นของเล่น
แกไม่รู้จักดักซาลอนเหรอ
ฮะดักซาลอนฉันไม่รู้อ่ะรู้แต่ดักซาเลอ
โอ๊ยใครปิดไฟวะ
ค่ะ
เริ่ม
ลูกค้าคนแรกเชิญนั่งเลยค่ะแล้วหันหัวมาทางนี้ทางร้านของเรามีของสมน้ำหน้าคุณ
สมนาคุณ
กี้มาเร็ว
เออเอาว่าฝากของเล่นหน่อย
แล้วเมื่อไหร่แกจะนอนหงายอ่ะ
ฮะ
ฉันจะสระผม
สระผมทำไมอ่ะ
เออสระผมนอนหงายสิ
ถอยมาอีกถอยมาอีก
เหยื่อรายแรกของเรา
ทราบว่าจะเลือกแชมพูสีใดดีฮะชมพู เหลืองแชมพูก็ เริ่ม
มาเริ่มสระกันเลย
คุณใช้อะไรสระ
บัวรดน้ำ
เฮ้ย
พี่ไก่ยกหัวขึ้นมาหน่อยดิ ไม่ได้สระผมมาใช่ไหมเมื่อเช้า
ครับ
พอดีเลยพอดีเลย
เออดีดีผมมันละคัน
แต่ของเขาด้วย เหวอเริ่ม
เออดีดีผมมันละคัน
โอ้ดักแกก็ทำดีนี่หว่า
ต่อกายเลยนะ โอเคไหม
โอ้ แล้วถามผู้กำกับครับผมยังไงก็ได้นะ
รู้สึกโอเคไหมจ๊ะ เรียบร้อยแล้วแห้ง
แห้งบ้านจะเปียก
เอาเจ้าอ้วนไม่ต้องเปิดแล้วก๊อกน้ำอ่ะปุกกี้เช็ดผมให้ลูกค้าเลย
ได้
โอ้ย พอแล้วนึกว่าชาวล็อกหัวโยกกันนะ
โอ้โห ผมตั้งเดเลย
ผมแห้งแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วเกินไป
เดี๋ยวผมฟ้องแพรรี่นะว่าเป็นผู้หญิงมาเป่าผมให้อ่ะ
โอ้ย อันนี้ผมแบบบริการนะแบบมาบริการนะ
เชิญนั่งก่อนค่ะลูกค้า
เฮ้ย แกรู้คำนี้ด้วยเหรอ เออ ใช่ แล้วเมื่อกี้แกทำอะไร
อ๋อ ผมเล่นสวนน้
จริงเหรอ
สนุกมากเลยนะจะบอกให้
ำใช่ครับสนุก
อุ๊ย อยากเล่นแล้วอ่ะ
เชิญนอนก่อนค่ะ
หืมไหนบอกสวนน้
นอนลง นอนหงายด้วย
ำเอ้ย อะไรเนี่ย
แกะผมให้ลูกค้าสิดักกี้
เออ แกะปกติไม่แกะนะเนี่ย ลูกค้าคนนี้เรื่องมาก
เอ้า ก็แกบอกจะให้ฉันยาสาสีชมพูอ่ะ เออเขามาทำคลองให้แกไหว้เหรอ
ปากดีเทน้ำมันแรง
เอ้ยขอโทษ โอ้โห
ยำโลสดชื่นไหม
สดชื่นมากเลยค่ะเนี่ยขึ้นมานี่เลย
มาก๊อกน้ำเปิด
ก๊อกน้ำก็เปิดจังเลยเกิดมาไม่เคยเล่นน้ำอ่ะ
อ่ะพอ
เป็นไงบ้างครับสระผม
เฮ้ยน้ำเข้าแต่หน้าฉันค่ะ คุณดูผมฉันดิเนี่ยโอ้
ขออนุญาตนะคะ หัวจะต้องสะบัดนิดนึง
ในเดียวคงไม่เป็นไร
เริ่ม
แกเป่าผมทำไมอ่ะ
อ๋อ พอดีละอองฝนมันหยด
ในนี้มีน้ำด้วยเหรอ
หยดแรงด้วย
คุณรู้ไหมว่าเขากำลังจะทำสิ่งที่คุณไม่คาดคิด
ทำอะไร
ไม่บอก
ส่วนน้ำอยู่ไหน
ใส่แว่นก่อนสิ แกเหมาะกับสีชมพูนะ
แหมดักแกรู้ใจ
เริ่ม
แกใช้ยาสระสีเขียวก็แล้วกัน
ทำไมอ่ะ
เอาก็สระผมก่อนเล่นน้ำไง
ดักมันหลอกแกมา นี่คือดักซาลอนบริการสระผม
เฮ้ย ตัวเทน้ำก็ขยันจริงๆ ไม่รู้จะขยันมาจากไหน ดักแกเรียนมาจริงๆเหรอ
เออ
กี่ปีแล้ว
2 ชั่วโมง เฮ้ยก็อย่ามองแรงสิ
ตัวกอกน้ำมีอะไรในใจ
พูดเลยนะ
ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไร นี่ปุกกี้ แกเห็นเจ้าหลิมมั้งปะ
นู่น
ผมอยู่นี่
เอ้าแกอยู่นี่เองเหรอ
เป็นกำลังใจให้นานละนั่งดูอยู่
นิดเดียวไม่เป็นไร ทำเลยช่าง
โอเคค่ะ
ไหนตอนแรกบอกเรียนมา
ก็เรียนมาไงคะ ต้องสะบัดอย่างนี้เลย
เหรอ
เรียนมากับใครอ่ะ
เรียนมาจากนางเป็ดอ่ะ
โอ้โห ไม่ต้องเลยเชื่อถือไม่ได้
อ้าว
อ้าวยาวด้วย
เป่าผมก็จะหัวสั่นๆหน่อยนะคะ
จะสั่นทำไมช่างอย่ามามั่ว
ถอดแว่นด้วยค่ะ
เจ้านี่รู้งานใส่แว่นเตรียมผ้าเรียบร้อย
ผมมีประสบการณ์ ก๊อกน้ำอย่าพึ่ง ก๊อกน้ำมีอะไรในใจ ดักขอยาใส่เย็นๆเลย
ได้ คุณโดนกับตัวแล้วเป็นจังได
ความรู้สึกก็สบายดีนะครับ
เย็นไหมเย็นไหม
เย็นครับ
เป็นไงคุณสบายไหม
สบายมากเลยก็อย่าลืมดูคลิปเต็มๆกันด้วยนะ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ